สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวที่ริมแม่น้ำสาละวินที่หมู่บ้านสามแลบเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสาละวินอีกจุดหนึ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยควรจะมาสัมผัสเพราะว่าแม่น้ำสาละวินเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยแค่101กิโลเมตรแค่นั้นเองกั้นพรมแดนไทยกับสหภาพเมียนมานะครับอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นความเป็นเป้าหมายของผมเลยแหละที่ผมครั้งหนึ่งเนี่ยอยากจะไปสัมผัสกับแม่น้ำสาละวินใกล้ๆนะฮะเพราะว่าเป็นแม่น้ำแห่งความโรแมนติกแม่น้ำแห่งเขาเรียกว่าผ่านชนเผ่าผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยเป็นที่ราบลุ่มที่สร้าง ชนเผ่าสร้างวัฒนธรรมต่างๆนะครับให้ไหลเลียงไปตามน้ำก็เลยอยากจะมาสัมผัสกับแม่น้ำสาละวินกันที่หมู่บ้านสามแลบไปเดี๋ยวไปดูความงามของแม่น้ำสาละวินแม่น้ำเลือดแม่น้ำที่เกิดการต่อสู้แย่งชิงแม่น้ำแห่งดินแดงแม่น้ำแห่งหูแล้วแต่คนจะตั้งฉายาได้เลยนะฮะแต่ว่าคนแถบนี้เรียกว่าแม่น้ำคง ไปเที่ยวกันครับ เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเรื่อยๆตามเส้นทางแนะนำ ตามป้ายนะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเลี้ยว ขวามือเราไปทางนี้นะครับเลี้ยวขวามือไปเลย ไปทางบ้านหัวสิงนะฮะคือผมก็ตั้งพิกัด GPS นะต้องบอกว่าไม่เคยมาเหมือนกันตั้ง GPS ให้พามานะฮะ เราเลี้ยวแล้วก็ขี่ตามถนนมาเรื่อยๆถนนลาดยางอย่างที่เห็นเลย อันนี้เป็นช่วงแรกนะมันจะมาผ่านอำเภอสบเมยมันจะเสี้ยวหนึ่งของสบเมยจังหวัดตากอ่ะ เราผ่านสถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้แม่สามแลบไปทางนี้ เราจะมุ่งหน้าไปที่แม่สามแลบ ปูทากอเซโล มีชื่อปูทากอเซโล แล้วก็ตูบน้อยน่ารักของชาวบ้าน ชาวบ้านที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยรู้สึกว่าน่ารักอย่างเรายิ้มให้ก็ยิ้มตอบอัธยาศัยดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับมาเที่ยวมากเลยบ้านเราอ่ะ จากตรงนี้นะฮะเราจะถึงแม่สามแลบในอีก25หรือว่า25กิโลเมตรแล้วก็บ้านห้วยกองกาดห้วยกองกาดนะฮะอีก17กิโลเมตรนะฮะอีก25กิโลเมตรเอง ไปเราลุยกันนะฮะมีเสบียงมีน้ำเปล่าแล้วก็มีส้ม1โลที่เอาไว้สำหรับการเดินทางนะครับผม ตอนนี้เป้าหมายเราใกล้แล้วนะฮะเหลืออีก17กิโลจะถึงแม่สามแลบแล้ว นะฮะ <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนเป็นหุบเขาเราเลาะมาเรื่อยๆนะฮะ แม่น้ำมันก็ไหลของมันไปเรื่อยๆตามร่องเขานั่นแหละนะฮะเพื่อออกสู่ทะเลตามที่ราบลุ่มไหลจากที่ต่ำสู่ที่สูง เราขี่มอไซค์กันไปเรื่อยๆนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันกับ VchaiBlog วันนี้เราจะไปสุดเขตแดนไทย สหภาพเมียนมานะครับที่แม่น้ำสาละวินกับเลาะเลียบริมสาละวิน กับเวสป้าออนทัวร์เราวันนี้ ไปเรื่อยๆชิวๆช้าๆ พอใกล้จะถึงหมู่บ้านสามแลบแล้วเนี่ยทางมันจะเป็นลูกรังหน่อยนะฮะมันจะเป็นลูกรังนิดนึงไม่มากข้ามไปฝั่งนี้น่าจะเป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติสาละวินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราจะเลาะตามไหล่เขาอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างสำหรับผมคือชิลมากเลยนะเพราะว่ามอไซค์เรามันลุยดีนะเหมาะสำหรับการอย่างนี้แหละเที่ยว ลุยๆสายวิบากครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะฮะต้องบอกว่าทางมานี่ วิบากมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องผ่านแม่น้ำผ่านลำธารอีก และนี่คือทางที่เราจะไปกันนะฮะโอ้โหเป็นการ ขี่มอไซค์ที่รู้สึกว่าอันนี้มาก อ่ะไปอย่าไปเรื่อยๆช้าๆนะฮะเพราะว่าเราได้อยู่เราไม่ถึงกับอันนี้มากนะครับเขากำลัง ทำสะพานอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาให้เลี่ยงมาเส้นนี้แล้วมันก็เป็นทางลูกรังอย่างนี้แหละ เฮ้ยผ่านน้ำด้วยอ่ะ รถเราจะเป็นไรไหมเนี่ย เดี๋ยวทำใจนิดนึง โห เมื่อกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านน้ำนะฮะเป็นลำธารขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยผ่านมา โอ้สุดยอดมาก คนที่จะมาอาจจะเป็นต้องรถวิบากหน่อยไหมแต่รถเรามันก็พอได้อยู่แหละนะฮะน้ำมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่มันก็ตื้นๆเขินมีก้อนหินอยู่ เรียงรายกันอยู่ ใจสั่นนะ <laughs> ตื่นเต้น เพราะว่าทางมันไม่ค่อยดี เราต้องขอบคุณรถเวสป้าคู่หูเรานะฮะที่พามาตะลุยเพื่อจะไปดูจุดชมวิวของแม่น้ำสาละวินนะฮะ เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วล่ะอีกสักหน่อยนึง เรากำลังขี่มอไซค์กันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะขึ้นมาบนหมู่บ้านแม่สามแลบแล้วจะมีร้านขายของชำแล้วล่ะแล้วก็ บ้านคน <laughs> อุ่นใจหน่อยทางมันจะเล็กๆแคบๆเพราะว่าอยู่ตามไหล่เขาข้างล่างนี่จะเป็นแม่น้ำที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละนะช่วงหน้าฝนน้ำน่าจะหลากแน่เลย มีของขายด้วยนะตรงเนี้ย มีหมากด้วยเดี๋ยวค่อยมาเดินเที่ยว ดูที่บ้านแม่สามแลบ นะฮะ ไม่กล้าขี่เร็วเพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมืดๆหน่อยคำว่ามืดๆคือมันจะโค้งๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นบ้านอยู่ตามไหล่เขาตามลายทาง ไปเรื่อยๆ เป็นบ้านชั้นเดียวส่วนใหญ่มีภาษาพม่าด้วยนะ ที่เนี่ย น่าจะมีหลายชาติพันธุ์อยู่รวมกันอยู่ เนี่ยมีหมากพม่าด้วยนะครับมีธนาคาร ไม่รู้ว่าชาติพันธุ์อะไรมั่งเอ่ย มีวัดข้างบนด้วยนะฮะพระธาตุแม่สามแลบ เดี๋ยว จะใกล้ถึงยังไม่รู้เนี่ย <laughs> มันเป็นไหลมันเป็นก้อนหินอย่างเงี้ยอยู่ตามลายทางนะครับผม มีเคอรี่มาด้วย มีมัสยิดด้วยนะครับแล้วก็โอ้หลายอยู่นะเนี่ยคล้ายๆเป็นชุมชนค้าขายเก่าโบราณนะเนี่ยดูจากรูปทรงแล้วนะครับ เนี่ยเอาไว้เป็นการเดินทางอ่ะ พอลงมาข้างใต้หน่อยจะเป็นบ้านสองชั้นละแล้วก็เป็นรูปทรงแบบเอาไว้ค้าขายกันนะฮะ แต่ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทาง แล้วน่าจะมาถึงแล้ว มีวิหารด้วยอ่ะรูปแม่น้ำสาละวินนะครับ โอ้ยดีใจจังเลย ข้างหน้าเราคือแม่น้ำสาละวินองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบกศน.แม่สามแลบ เฮ้ยได้ยินเสียงเรือ อันนี้เป็นย่านการค้าเลยนะเนี่ยแถบนี้เนี่ย เดี๋ยวจอดรถหาอะไรกินก่อนไหม มีมาม่ามีส้มตำอยู่ตรงร้านนี้อยู่ อ่ะเดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ ถึงแล้วแม่น้ำสาละวิน ตอนนี้เรามาถึงที่แม่น้ำสาละวินเรียบร้อยนะฮะ อยู่ในหุบเขาเข้ามาลำบากมากทางค่อนข้างวิบากเลยทีเดียว เอารถวิบากมาน่าจะโอเคอยู่ได้ยินเสียงเรือก็อุ่นใจหน่อยนะฮะแสดงว่า มีชีวิตมีการใช้ชีวิตอยู่ เลาะเรียบริมสาละวิน เราไปหากินข้าวกันก่อนไหมก่อนที่จะ ก่อนเอาไปกินตรงนั้นก็ได้มันมีร้านอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วค่อย หาที่พักคืนนี้กัน อ่ะเดี๋ยวจะเดินมา น่าจะเป็นย่านการค้าเก่านะครับ ดูจากตึกร้าบ้านช่องแล้วเนี่ยคือมัน มีการเดินทางยังไงร้านนี้เราเห็น <laughs> ดีใจจัง มีอาหารตามสั่ง เอาข้าวไข่เจียวดีกว่า เอาข้าวไข่เจียวหมูสับครับ ครับตอนนี้เราก็มานั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านแม่สามแลบนะครับ ตอนนี้เราสั่งข้าวไข่เจียวไปแล้ว นะ แล้วก็รอ ที่จะหาที่พักกัน เมื่อกี้ถามพี่แล้วว่ามีที่พักเลยไปหน่อยเลยไปนิดหน่อยหนึ่งก็จะมีที่พักอยู่นะครับ ตอนเช้าๆน่าจะมีทะเลหมอกนะพี่เนาะมีอยู่เนาะ
มีอยู่ค่ะ
อ่ะตอนเช้า
สวย
สวยอยู่นะฮะ บรรยากาศดีเหมือนกันนะที่แม่สามแลบอ่ะ ติดกับริมแม่น้ำสาละวินเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ถ้าเขาเปิดเรือก็ดีเนาะเราจะได้นั่งเรือเที่ยว ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่นะครับ เขาจะเปิดเรือเมื่อไหร่พี่รู้ไหมครับ
ไม่มีการกำหนดค่ะ
ไม่มีกำหนด น่าเสียดายจัง นี่ไข่เจียวหมูสับนะครับ ที่นี่มีชาติพันธุ์ทั้งหมด3ชาติพันธุ์ใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ มี กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
แล้วก็ มุสลิมไทยใหญ่ค่ะ
มุสลิม แล้วก็ไทยใหญ่
แล้วก็คนเมืองค่ะ
มี4เผ่า 4คน
ค่ะ
แล้วเรือที่แล่นนี้เป็นเรือของอะไรพี่
เป็นทหารเคนยูค่ะ
KNU เนาะ ฝั่งนู้นเป็นรัฐกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ทางอันเป็นของรัฐพม่านะคะ
อ๋อ
แต่ว่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยที่เป็นทหารกะเหรี่ยงเขาก็อยู่อีกจุดหนึ่งอะค่ะ
อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ คนละจุด
ตอนนี้คนมาเที่ยวเยอะกันยังช่วงนี้
เยอะอยู่ค่ะ
ทยอยกันมาเนาะ
เขาก็ส่วนมากเขาจะขึ้นดอย ที่
กอเลโซ
กอเซโลอะค่ะ
อ๋อกอเซโล อยู่ตรงไหนไม่รู้กอเซโล
ค่ะ ขึ้นถนนเส้นใหญ่อะค่ะ
เอาถนนเส้นใหญ่
ก็ค่ะแล้วก็
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
แต่ไม่เคยไปนะเคยได้ยินแต่ชื่อ
คนแห่กันมาเที่ยวเยอะมาก
ใช่ค่ะ เขานักท่องเที่ยว
มาตอนนี้เราได้อาหารเที่ยงกันวันนี้นะครับ ที่หมู่บ้านแม่สามแลบ อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ กับทริปการเดินทางมา เลาะเรียบริมสาละวินกันนะครับ ที่นี่มีหลายชนเผ่ามี4ชาติพันธุ์ด้วยกันที่ พี่เขาบอกนะครับ ก็เดี๋ยวนอนเกสต์เฮาส์กันที่นี่ที่แม่สามแลบกัน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อนะครับ มา ชิมข้าวกัน เอาน้ำแข็งไปไหนพี่ เอาน้ำแข็งไป อันนี้เป็นอ๋อเป็นแฟนกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อเจ้าของร้านเดียวกัน <laughs> นึกว่าลูกค้ามาสั่ง
ผมเป็นลูกค้านะครับ
อร่อยดีใช้ได้ต้องกินกับซอสมะเขือเทศ
อ๋อซอสมะเขือเทศก็มีนะคะ เอาไหมคะ
เอาซอสพริกก็ได้ซอสพริกก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ
เอาไหมคะซอสมะเขือเทศ
เอามีไหมฮะ โอเค มากินข้าวเที่ยงกันนะครับ
อันนี้บอก
ถ้าเรามีเต็นท์แล้วก็การ ที่ ตรง
จุดชมวิว
ป้อมจุดป้อมข้างๆ
อืม
ทหารนะคะ
ได้ใช่ไหมครับ
จะมีไฟเสาไฟอันไฟกิ่งของโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม ก็ดีจังเลย
ส่วนมากเขาจะมากางตรงนั้น
กางตรงนี้เนาะ
เจ้า
เข้าใจแล้วโอ้มีจุดกางเต็นท์ด้วยกางฟรีใช่ไหมครับ
กางฟรีเขาไม่คิดตังค์
นึกว่า
ได้
กางที่หาดทรายได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่คิดตังค์ค่ะ
คือคนที่มีเต็นท์เนี่ยเราสามารถมานอนริมแม่น้ำสาละวินได้
ได้ค่ะ
แล้วแม่น้ำสาละวินน้ำมันจะหลากมาท่วมไหม
ไหนคะ
น้ำมันจะท่วมไหมครับ
ถ้าน้ำท่วมเหรอคะ
ครับ
ตรงที่ศาลาข้างบนเนี่ยค่ะที่
อ๋อ
เรามองลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ
ครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาที่พักกัน เราจะนอนกันที่ ริมแม่น้ำสาละวินนะครับสุดแดนประจิมที่ริมสาละวินนะฮะตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นต้นฉำฉาขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ แม่น้ำสาละวินป่ะเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนที่จะมาเดินเล่นตอนเย็นๆกัน คืนนี้เราก็พักกันที่นี่นะครับสาละวินเกสต์เฮาส์ นอนหนึ่งคืนก่อนที่จะเดินทาง กันต่อนะฮะ เดี๋ยวต้องเก็บของไปไว้ในห้องก่อน และนี่ก็คือที่พักเรานะฮะวันนี้สาละวินเกสต์เฮาส์คืนละ300 บาทนะครับไม่มีแอร์ นะฮะไม่มีแอร์ก็ เตียงนอนแล้วก็ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่คืนละ300 บาทนะครับเราจะพักกันที่นี่คืนนี้ ถ้าเราสังเกตเนี่ยอันนี้เส้นที่เรามานะมันจะเลาะไหล่เขามันจะเลาะไหล่เขาโค้งอย่างเงี้ยแล้วชาวบ้านก็จะตั้งบ้านอยู่ตามไหล่เขาเห็นไหมพื้นที่เกษตรมีน้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เป็นภูเขาเป็นพื้นที่เขานะฮะไม่ค่อยมีพื้นที่เกษตรเลย ดวงอาทิตย์ <laughs> ดูแสงดวงอาทิตย์ก่อน สาดส่องแรงกล้า เราเดินเล่นที่บริเวณจุดผ่อนปลนแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอันนี้จะเป็นทางลงเห็นไหมข้างบนจะเป็นไม้ที่เขาแกะสลักนะฮะเป็นทางลงไปท่าเรือเป็นจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนไทยพม่า บ้านแม่สามแลบหมู่ที่1ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางลงไปท่าเรือ ตรงนี้นะ